โอ้โห เก่งมากไหมแม่ Good job.
มันใหญ่จังเลย
นี่
They're good.
กินสิอร่อยไหม
ค่ะ
You eat all your food.
โอ้ลูน่ากินหมดเลย
Wow.
สวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนสวัสดีค่ะสิลูก Hey guys say hi สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบาย
เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่บีจะมาดูว่าจุดที่แม่บีเคยเอาเห็ด morel อะค่ะ มันมีไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ในระหว่างที่แม่บีไปหาเห็ดนะคะ สามพ่อลูกก็จะไปเดินป่าเล่นรอแม่นะ Bye guys.
Daddy, we can run this way too.
โอ้ยทุกคนเขาเพิ่งขึ้นเนี่ย เห็นไหม เล็กๆเอง แล้วก็มีอีกอันนึงอยู่ตรงโน้นเห็นไหมคะ เนี่ย มันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ มันยังไม่โต ค่ะทุกคนหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 4 วัน เรากลับมาดูใหม่นะคะ ว่ามันจะโตไหม แล้วก็จะมีเห็ดขึ้นมาอีกไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เป็นไงลูกมันโตไหม
ค่ะ
ไหน ไหน
ตรงนี้
โอ้ มันโตขึ้นมานิดหน่อยเอง แต่ว่าก็เก็บได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเก็บเลยนะครับ
คนไม่เก็บมัน
อ่ะ <laughs> ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารัก ไหนคะ โอ้โห เพื่อนมัน โอเค เดี๋ยวนะ
นี่แม็กทำด้วยนี่แม็กทำด้วย
อ่ะหนูหยิบเอาลูก โอเค
อ่า
โอน
นี่เห็นโมเรลอีก
ไหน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  ถอยสิ หนูเหยียบมันหรือเปล่าลูก
No.
อัน มันเล็กๆนี่ไง นี่ไงเลี่ยมข้างหลังหนูนี่ เห็นไหม มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้
ตรงไหนครับ
ตรงนี้
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงนี้
โอเค โอเค
มันโตขึ้น
โอ้ ดอกนี้ใหญ่อยู่นะ ไหนแม่เอาต้องเอามีดตัดลูก
ทำไมมันใหญ่แล้ว ทำไมมันใหญ่แล้วแม่ครับ
อันนี้มันเป็นพันธุ์เล็กเห็นไหมนี่ ดอกนี้ได้อยู่ โอ้นี่ไงเรียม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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงลูกสองดอกติดกันสองดอกติดกันตรงนี้
ไม่
ทุกคนอันนี้โดนเหยียบเละเลย มองไม่เห็นมันอ่ะดูสีสีมันพางไปกับใบไม้เลยอะค่ะโดนเหยียบเละแล้ว เจออีกดอกนึงเล็กๆนี่เกือบมองไม่เห็น เห็นไหม <laughs> เอาหาดูซิเผื่อเจอเพื่อนมันทีนี้
ว้าว
โอเคเดี๋ยวจะไปดูที่อื่นแล้วค่ะ อะไรลูก
ดูเหลี่ยมสวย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 มาก
เข้มเข้มนัวนัวแล้วเนี่ย อุ้ยเจออีกหนึ่งดอก ปีนี้แห้งแล้งมากเลยทุกคน ดูค่ะ นี่ตรงนี้เจออีกดอกหนึ่งเล็กๆทุกคนเห็นไหมนี่ นี่ไงทุกคน ที่จริงถ้าหาดีๆก็อาจจะเจออยู่นะคะทุกคนแต่ว่าตาลายอ่ะ นี่ เป็นไงเลี่ยมเราได้เห็ดกี่ดอกแล้วลูก
I'm sad.
8 <laughs> ได้เห็ด8ดอกเองค่ะทุกคน หายากจริงๆปีนี้นี่ มาเลี่ยมเดินมาเร็วลูกเราจะไปดูที่อื่น
Okay.
อุ้ยเกือบเหยียบเอาดอกนี้ นี่ไง
No, เราไม่
เห็นไหมนี่เกือบแม่เหยียบเอา
เราไม่เหยียบมัน
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว3ดอก1 2 3เจ้าเลี่ยมอยากเก็บ ได้ไหมโอเคโอเคนั่นแหละมาแม่ ไปเอาดอกนู้นข้างบนนู่นตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม นี่ เอาดอกนี้ก่อนลูก ตัด เอาดอกนู้นนี่นี่ดอกนี้ ตัด โอ้โหเก่งมากไหมแม่ คือจับ
มันใหญ่จังเลย
ตัดนี่นี่นี่เอาตัดมาเร็วๆนี่ ตัดแค่นี้พอไม่ต้องเอาลึก ปล่อยให้รากมันขึ้นนี่ดอกนี้สวยเลี่ยม
ทำไมอันนี้มันต้องขึ้นอีก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 เห็นไหม
It's too
เอาตัด
different.
เอาหนูบังแล้วลูกมันมองไม่เห็นแล้วนะเอาวะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงเลี่ยมดอกนี้ใกล้ๆกันลูก เร็วๆมาตัดแล้ว เลี่ยม นี่ลูก ยอดมันโบไปแล้วนะ ตัดอย่างนั้นแหละเก่งมาก โอเค เอามาให้แม่
มันใหญ่มากจังเลย
เลี่ยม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 ทางนี้ลูกนี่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 ไงนี่ไง เนี่ยดอกนี้เอามีดมาตัดเอาเร็ว สวยๆเลยนี่เนี่ย ทางนี้ดอกใหญ่เนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วไม่ใช่ฝนจะตกแล้วลูก โอเคมาให้แม่ขอบคุณครับ มีอีกไหม
นิ่มนักแม่
อ๋อแม่ก็รับเลี่ยมค่ะ เจ้าเลี่ยมพักเหนื่อยกินสแน็คค่ะทุกคน เอ้า <laughs> นั่นไงเลี่ยมเห็ดน่ะเห็ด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 นั่นนั่นนั่นเห็นไหม ใกล้ๆเลี่ยมนะโอเคเดี๋ยวแม่ไปเอานะ เดินไปเดินมาหลายรอบแล้วนะทุกคนไม่เห็น <laughs> พอเจ้าเลี่ยมนั่งพักเบรกจะกินขนมเห็นซะงั้น นี่
เห็ดอ๋อ
นี่ อ๋อนั่นไงเลี่ยมข้างหลังเลี่ยมมีอีกลูก นี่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  สองดอกเลย โอ้ย
ตรงไหน
มัน ได้ไหมเนี่ยปลายมันเริ่มเหี่ยวแล้ว ได้อยู่
It's not.
ครับขอบคุณครับ คิดว่างานนี้คงมีเหยียบข้ามไปข้ามมาหลายดอกอยู่ทุกคนตาลายมันมองไม่เห็น แม่เจอเพิ่มอีกแค่2ดอกเองลูก นี่3
1 2 3 4
แล้วก็เห็นไหมนี่
5
ตรงนี้ 2
เยอะจังเลย3 4 5
ไหน <laughs> ระวังเหยียบนะลูก
แม่ครับเจอตรงนี้อีก
ข้างหลังเลี่ยมนะลูกอีกเห็นไหมนะระวังเดี๋ยวเอาตรงปลายเท้าเลี่ยมนะ ไม่ใช่ปลายเท้าสิส้นเท้านะลูก
ตรงไหน
นี่ไง วิธีการที่ดีที่สุดคือ นั่งค่ะทุกคน นั่งแล้วก็ค่อยๆส่องหา ไม่งั้นมันมองไม่เห็นแล้วไม่งั้นก็ตาลายหมดเลย อันนี้เจออีก3ดอกลูก ดอกนี้เกือบไม่เห็นค่ะนี่ <laughs> เกือบเหยียบเลย ดอกนี้ใหญ่สุดแล้วที่เจอมา อุ้ยนี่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  เจอ นี่อยู่ข้างทางเลยค่ะ นี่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  อุ้ยดอกนั้นเห็นไหมสวยๆเลย อุ้ยเดี๋ยวเจอนี้ก่อน มีอันอื่นด้วย นี่ กี่อันเลยอุ้ยนี่สองค่ะสอง โชคดีได้ดอก คู่สวยๆเลย นี่ ไม่รู้ใบไม้มันบังอยู่หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้สิ หาเห็ดโมเรลเสร็จนี่คือลมแทบจับค่ะทุกคน ตาลาย อันนี้คือป่า ที่พวกเราหาเห็ดโมเรลนะคะทุกคน ที่วิสคอนซินคือมันเป็นเห็ดที่หายากนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศมันแห้งแล้วก็ มันความชื้นมันมีไม่เยอะค่ะ เห็ดมันก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ ผลงานวันนี้ นี่ ได้พอ สำหรับดินเนอร์อยู่นะคะเนี่ย โอเค ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่บีจะผ่านะคะ เพื่อความชัวร์ว่าข้างในมันไม่มีแมลงอยู่เนาะ นี่
I need to boil water.
มันก็จะพลวงอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะ Daddy จะเป็นคนโชว์ฝีมือทำกับข้าวให้เรา <laughs> อะไร
That's a honey garlic salmon there. It's อร่อยมากมาก.
<laughs> Smell good.
Daddy's special.
Okay. แล้วก็ Daddy จะทำแซลมอนนะคะ แล้วก็จะมีเห็ด morel ที่แม่บีกับน้องเลียมไปเก็บมานะคะ เป็นเครื่องเคียงวันนี้เนาะ
Uh-oh.
เห็ด morel นะคะ มันรสชาติอร่อยอยู่แล้วเพียงแค่เราใส่เนยกับพริกไทยดำแค่นี้นะคะ รสชาติเขาจะแบบมีกลิ่นคล้ายๆเนื้อย่างเลยนะคะ Hey Annie, good job.
Thanks. Cooking some morels.
Are you excited?
I don't know. Are they getting close?
Let me see. No, you have to wait until it's dry out. แล้วก็ใส่พริกไทยดำลงไปสักเล็กน้อย นี่ นี่ Mommy need a lot of mushroom.
More mushroom for mommy?
Yes, please.
All right, here you go. Here's for mommy. A little more.
Okay. Thank you. นี่ค่ะ เสร็จแล้วเห็ด morel กินกับสเต็กแซลมอน แล้วก็มี noodles นะคะบรอกโคลีด้วยลูน่าลองกินเห็ด morel ยังลูก
Where's my morel?
ชอบไหมคะ
It's right here. Those are it.
นั่นแหละของเลี่ยมลูก กินสิอร่อยไหม
ค่ะ
เลี่ยมชอบไหมลูก
ค่ะ
And you picked them yourself?
Yeah.
Nice.
Did you try that yet, honey?
Delicious.
มากับมันอร่อยค่ะ
อะไรนะครับ
มารามันอร่อย
อร่อยเหรอ
ค่ะ
หนูชอบเหรอลูก ชอบก็กินเยอะๆ
They're good.
อร่อยค่ะ Let's try salmon.
I think these broccoli are good.
I'm already
I never eat
Oh, you're full?
Really good.
I just can't.
Yeah, you ate all your food.
โอ้น่ากินหมดเลย เก่งมากลูก หนูชอบไหมเห็ด